สวัสดีจ้า ณัฐวรรณ เวชตลับเงิน แห่งชีพอนุสรณ์ เฮ็ดการบ้านส่ง ออกแบบเกมแบบอันปลักพะนะ โอ้ย คิดบ่ออก <sighs> เท เทจักเทื่อก็ได้ตั่ว ชื่อข้อยแหม เตรียมไว้มากมายหลายสิ่ง ทิ้งไว้กลางสนาม ให้เด็กน้อยแย่งชิงตามคำบอก สอนแบบ บี บี แอล กระโดดโลดเต้น ชื่อข้อยอะทนไม้ทนมือ เพราะว่าเคลือบมาแล้ว รอแต่เปิดเทอม ชื่อเกม มือไวได้คะแนน ตีนไวได้ขนมอมยิ้ม เอาไว้ล่อเด็กน้อยมาเล่นเกม เปิดโรงเรียนให้ได้ซะก่อน จั่งเปิดประเทศเด้อค่ะ เจ้านาย เกณฑ์การประเมินก็ตามนี้ล่ะจ้า โอเคแม่ใหญ่สอน อ่อนซอนแม่ใหญ่ศรี เลาบ่มักบักมี่ ดีนางดีดีดีนางดี ตึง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  ณัฐวรรณ รายงาน